บรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะในน้ำตกคลองน้ำไหล โอ้ยเปียกว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะมารีวิวภาพรวมของที่นี่นะฮะความสวยงามของน้ำตกผมให้เต็ม10
2 กิโลเว้ย นี่เชียร์นิดนึงเชียร์ขึ้นไม่ได้อ้าว
สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามากางเต็นท์ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่เป็นไฮไลท์ใน จังหวัดกำแพงเพชรที่ทุกคนต้องมานะฮะที่นี่เราอยู่ที่ น้ำตกคลองน้ำไหลนะครับที่นี่ก็จะเป็นน้ำตกอีกแห่งหนึ่งนะฮะแล้วก็สามารถกางเต็นท์ได้ที่นี่ก็จะเป็นอยู่ในส่วนของ อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานนะครับเดี๋ยวเราไปชมน้ำตกกันดีกว่าปะ นะครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่จุดตรงนี้นะครับก็คือจุดถ่ายภาพของน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับที่นี่ก็ มี จุดบริการศูนย์อาหารกางเต็นท์ได้นะครับแต่ว่าที่นี่ข้อเสียคือจะไม่มีสัญญาณ Wi-Fi ไม่มีมือถือทุกค่ายนะฮะถ้าใครจะมากางเต็นท์ที่นี่ก็คือไม่มีไฟฟ้านะครับก็เตรียมมาให้พร้อมพวก power box หรืออะไรนะครับน้ำตกอันนี้ก็อยู่ในส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาตินะครับก็ห้ามเล่นน้ำนะครับกลางคืนนี่ฝั่งนู้นก็จะมีพวกสัตว์ป่าออกมาหากินนะครับอาหารลองเข้ามาดูกันใกล้ๆก็ได้ครับมาโอ้ยน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาณจุดนี้นะครับก็ ถือว่า บรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะในน้ำตกคลองน้ำไหล
ค่าเข้าเหรอค่าเข้า
ค่าเข้าอุทยานเนี่ยคนละ40 บาทนะครับถ้ามีรถ4 ล้อ ก็จะมีค่าบริการในส่วนนี้อีกเท่าไหร่นะ30 บาทนะครับ ส่วนถ้าใครจะมากางเต็นท์ที่เนี่ยค่ากางอย่างเดียว30 บาทนะฮะจุดชาร์จไฟมีนะครับคิดเครื่องละ20มือถือเพราะที่นี่จะใช้ไฟฟ้าระบบโซลาร์เซลล์สัญญาณมือถือนี่คือไม่มีเลยเสียดายคือที่นี่คือ เขายังไม่ให้ลงเล่นน้ำมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่ามันก็ขัด feeling ในการแบบเล่นน้ำอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์นะฮะที่จะอยู่ติดริมธารที่สุดนะฮะแต่ว่าก็มีข้อควรระวังคือต้นไม้ใหญ่กิ่งไม้มันจะร่วงง่ายนะฮะก็ พยายามหาทางที่โล่งไว้นะครับ งดประกอบอาหารสำหรับที่มีกลิ่นนะในอุทยานเขาจะมีโซนประกอบอาหารไว้ข้างบนสำหรับใครทำปิ้งย่างหมูกระทะนะครับ ก็ลานกางเต็นท์ก็คือค่อนข้างมีหลายโซนนะแต่ว่าเสาร์อาทิตย์อะคนมาค่อนข้างเยอะนะครับก็คือ คนต้องชอบธรรมชาติจริงไม่มีไฟ
ดูจากบรรยากาศแล้วดูจากวิวคุณให้กี่คะแนน
ให้8ก็คือ1ก็คือจุดบริการที่เนี่ยฮะคือวันธรรมดาเนี่ยปิดหมดนะครับไม่มีอาหารไม่มีอะไรบริการเราต้องเตรียมมาให้พร้อมแล้วเซเว่น เราอยู่หน้าปากทางถนนใหญ่นะฮะก่อนเข้ามาน้ำตกคลองลานเนี่ยประมาณ20 กิโลเมตรนะครับก็เข้าออกค่อนข้างลำบากนิดนึง
การโทรศัพท์ด้วย
สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีในกรณีฉุกเฉินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ ถ้าใครต้องใช้สัญญาณมือถือตลอดเนี่ยไม่เหมาะหรือถ้าใครอยากมาพักผ่อนแบบธรรมชาติแบบว่า ชัตดาวน์ตัวเองกับสื่อโซเชียลหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมาะครับก็คือเข้ามาได้เลย งดติดต่อกับโลกภายนอกเราจะเป็นคนถ้ำ ก็คือกลางคืนอาจจะฟุกเจอพวกสัตว์ป่าได้ด้วยถ้านอนในนี้นะครับแต่ว่าก็นิดนึงละกันฝากสำหรับใครมาอุทยานแห่งชาติพวกขยะเนี่ยแยกขยะให้ดีแล้วออกไปทิ้งเมื่อกี้ตรงตามน้ำตกก็ยังมีแบบพวกกล่องเหล้ากล่องอะไรกันอยู่เลยนะครับยังไงช่วยกันรักษาธรรมชาติด้วยนะครับ สวัสดีครับชาวมันกับเพื่อนนะครับวันนี้นะครับเรามาแคมปิ้งกันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เราลองกางในอุทยานมาเป็น feeling แบบ อุทยานอ่ะมันแตกต่างเอกชนเยอะนะฮะก็ที่นี่ค่าบริการในการเข้ามาเนี่ยเราจะเสียค่าอะไรบ้างก็คือ1ซื้อตั๋วค่าเข้าก็คือคนละ40 บาทสำหรับผู้ใหญ่นะฮะแล้วก็มีค่านำรถเข้าคันละ30เหมือนกันแล้วก็ จุดกางเต็นท์ที่นี่เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มากางเต็นท์แต่ที่นี่แล้วจริงๆแล้วต้องติดต่อจองล่วงหน้าพอสมควรนะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดกางเต็นท์ของเรานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเดินชมน้ำตกคลองลานด้านบนกันดูนะครับ ตรงนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างดีเงียบสงบดีฮะน้ำตกก็คือห้ามเล่นเหมือนเดิมเพราะช่วงนี้เป็นช่วงของสถานการณ์โควิดนะฮะ ตั๋วที่เราซื้อมาเข้าชมแล้วเนี่ยเราสามารถไปอีกอุทยานได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินนะภายในไม่กี่วันนะก็ จุดท่องเที่ยวอีกอันหนึ่งที่ ทานน้ำใสปะ
ของน้ำใส
ของน้ำใสนะฮะก็คืออีกตั๋วหนึ่งนะไปได้เลยเราไม่ต้องเสียค่าเข้าแล้วเพราะเรา อยู่ในเขตอุทยานเดียวกันทั้งหมดนะครับ
ราคาคนเท่าไหร่
ที่นี่ค่าเข้าเมื่อกี้บอกไปแล้วแล้วก็มัน
ค่ากลาง
ค่ากางเต็นท์น่าจะคนละ30 บาทนะครับ แล้วก็ที่นี่ มีห้องน้ำให้บริการก็ค่อนข้างที่จะสะอาดอยู่นะก็มี10 กว่าห้องสำหรับชายหญิงนะครับ แต่ มีสัญญาณมือถือทุกเครือข่ายชัดที่สำหรับที่นี่ก็คือสัญญาณเต็ม ข้อเสียอย่างเดียวคือ คุณต้องเอา power box มาเองนะฮะที่นี่ไม่มีไฟฟ้าให้หรือเตรียม power bank หรือไฟ LED มาเองให้เพียงพอนะครับเพราะที่นี่ก็ตามนโยบายอุทยานอ่ะมันไม่ได้ใช้ไฟฟรีหรืออะไรอยู่แล้วนะครับก็ค่อนข้างลำบากตรงนี้ถ้าใคร จำเป็นที่ต้องใช้ไฟเยอะๆอะไรอย่างนี้
มันส์กับเพื่อน
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมวันนี้นะฮะเช้านี้นะฮะเรามาพาทุกท่านมาชมนะครับน้ำตกคลองลานที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานนะฮะอันนี้จะเป็น หน้าผาส่วนน้ำตกเยอะอยู่ด้านหลังนะก็ค่อนข้างสวยงามนะ เมื่อคืนที่เราพักผ่อนที่นี่เนี่ยได้ยินเสียงน้ำตกทั้งคืนเลยค่อนข้างที่จะแบบว่า มีเสียงบรรเลงเพลงโดย น้ำตกเป็นตัวเอกของเรานะฮะก็คือนอนหลับสบายมากถือว่า บรรยากาศดีเดี๋ยวเช้านี้เราพาเดินเข้าไปชมนะฮะน้ำตกคลองลานด้านในกันนะครับไปรับชมกันครับ จริงๆแม่งน่าให้เล่นน้ำเนาะ แต่ไม่ให้เล่นโควิด นะฮะอันนี้จะเป็นทางเดินเข้านะฮะก็เดินไม่ไกลนะก็ไปถึงจุดที่ใกล้กับน้ำตกที่สุดแล้วนะครับเดินประมาณ500 เมตร ใช่ ผักกาดหิน เราก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปได้ก็คือ2จุดนะข้างบนนั้นก็อาจจะแบบเก็บวิวได้เยอะกับด้านล่าง โอ้โหน้ำตกน่าเล่นมากเลยอ่ะ ไม่อยากดราม่าเลยอ่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกน้อยๆนะเมื่อคืนแบบสักชั่วโมง2ชั่วโมงแต่ตกแบบ ปล่อยๆสถานการณ์น้ำก็ยังติดป้ายเป็นสีเขียวอยู่นะก็ยังปกติอยู่ ครั้งแรกก็ลุ้นๆหน่อยว่านอนใกล้น้ำตกจะเป็นยังไง ถ้าถามความแรงของน้ำก็ถือว่าไม่ได้แรงมากนะตอนนี้นะ โอ้ถ้าคิดดูเลยมาหน้าฝนหน้าน้ำเยอะๆมันจะลงมาแบบสวยแค่ไหน เราลงไปไม่ได้ใช่ไหม แต่ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติที่นี่ก็ค่อนข้างยังเยอะอยู่เลยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมาก เข้าใจแล้วคนที่ชอบ feel อุทยานแห่งชาติเป็นยังไง คือแบบ สงบจริงๆ ธรรมชาติจริงๆ ไม่มีเสียงดังเลย โอ้ยถ้าลงไปเล่นน้ำตรงนู้นได้นี่แจ่มเลยนะ
โอ้โห
เดี๋ยวต้องพาไปนคร เดี๋ยวต้องพาไป
ยอด
ถ้าเรา ไปยืนบนหินใกล้ๆนี่จะโดนเขาด่าเหรอ อ๋อ มันห้ามปีนลงแล้ว มันมีป้ายเห็นไหม ข้างหลังสุดอ่ะ
ห้ามปีนขึ้นไปข้างบนเนี่ยแต่ไปปีนได้นะ
แจ่มว้าวแจ่มว้าวแจ่มว้าว
เฮ้ย ไปยืนเลยดีกว่าเดี๋ยวมีคนมา
แสดงว่าถ้าหน้าน้ำจริงแบบน้ำไม่เยอะแม่งแบบ โอ้ยเปียกว่ะได้อยู่ได้อยู่ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่มาจุดด้านในที่เป็นจุดในสุดที่มาชมวิว ของน้ำตกแล้วนะฮะถามว่า บรรยากาศเป็นไงบอกเลยว่า สวรรค์ชัดๆนะครับ ที่นี่ถือว่าสวยมาก สวยกว่า ภาพตามเว็บไซต์คุณต้องมาดูด้วยตาตัวเองจริงลองเปลี่ยนใจมานอนอุทยานแห่งชาติแล้ว เดินเข้ามาสัมผัสน้ำตกข้างในนะฮะผมว่าสวยมากจริง เช้าตื่นมาได้เจอกับสวรรค์ได้ยินเสียงน้ำตกได้เห็นภาพสวยงามตรงนี้ ชีวิตเรานี่แค่นี้ก็สุขใจแล้วครับ มาเที่ยวกับอุทยานแห่งชาติกันนะครับ ถ้าให้ผมรีวิวคะแนนนะ ถือว่า ให้8ภาพรวมทั้งหมดแต่ถ้าความสวยงามของน้ำตกผมให้เต็ม10นะครับถือว่าเราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้นนะฮะลองเปลี่ยนใจมาเที่ยวอุทยานดูที่นี่ค่าเข้าไม่แพงเลย30 บาทค่ารถ40 บาท ค่ากางเต็นท์คนละ30 บาท เฉลี่ยแล้วคุณได้พบกับธรรมชาติสัมผัสสิ่งสวยงามของเมืองไทย ในจังหวัด กำแพงเพชร เพราะว่ามันคุ้มมากจริงๆครับ ยังไงนะครับเดี๋ยวเราฝากติดตามพวกเราชาวมันกับเพื่อนนะครับไม่ว่าจะ EP หน้าเราจะไปไหนยังไงฝากติดตามรับชมพวกเราขอบคุณมากครับ